พบกับพระเอกเสียงเด็ดเสียงเพชรสีทอง รับบทบาทเป็นองค์พระมหากษัตริย์แสงสุริยะ
สงสัยนั่งฝั่งนี้ดีกว่า องค์จอมมหา ราชา ประทับ บนหน้า เหนืออาจ เฝ้าถามทุก ประชาราษฎร์ไม่เคยจะพลาด ผิดแผน เป็นจอมบดินทร์ ผู้ทรงพระเด็จ เฉพาะ ในเขต ดินแดน ขอบคุณครับ ทุกๆวันนี้ ของตัวข้าพเจ้า องค์จอมกษัตริย์แสงสุริยะ นั่งรอฟังข่าวจากหลานสาวรัชนี ไม่รู้ว่างานแต่งจะเกิดขึ้นเมื่อใด
เจ้าพี่
เกิดอะไรขึ้น รัชนี
ใจเย็น
นี่ใคร
เกิดเรื่องหลานไง ลูกหม่อมฉัน
นี่ใช่รัชนีจริงๆเหรอเนี่ย
นี่รัชนีแหละ
โถหลานของอานี่จะไปชนกับสิบล้อที่ไหนมาเนี่ย ไปทำอะไรมา
ผมฉันจะเล่าให้ฟัง
แล้วงานแต่งของเจ้า บอกจะบอกอาไม่เห็นการ์ดเชิญมาสักวันหนึ่ง
มันไม่ได้แต่งแล้วอะสิ
มันจะไม่ได้แต่งได้อย่างไร
ตอนเนี้ย เสด็จพี่อะเขาจะต้องแต่งงานกับอีคนที่ชื่อว่าปานดาว แล้วหม่อมฉันน่ะโดนทำร้ายมามันบอกว่าให้หม่อมฉันน่ะยกเลิกการแต่งงานเพราะมันจะแต่งเองไหมคะ
ที่สำคัญ คนที่ชื่อปานดาวมันสามารถมีวิชาอาคมแปลงกายได้จากชายเป็นหญิงจากหญิงเป็นชาย
แปลงร่าง ใช่ไหมคะ
พูดเป็นเล่นไป
เป็นเรื่องจริงพระเจ้าค่ะ
หญิงที่ชื่อปานดาว ฉลอยว่าคงจะมีวิชาอาคมไม่ธรรมดา ถ้าเกิดว่ารัชนีไปตัวเปล่าๆแบบนี้ เห็นทีว่าจะถูกรังแกเป็นแน่ เมื่อมันมีของวิเศษ
พระเจ้าอาต้องช่วยหม่อมฉันนะ
ไม่ต้องกลัว อาเองก็มีพรรคมีพวก
จริงเหรอพระคะ
แน่นอนลูกเอ้ย
ช่วยหม่อมฉันด้วย
เจ้าไม่ต้องห่วงถ้าใครรังแกเจ้าอาก็มีของวิเศษเหมือนกันมันแปลงกายได้เจ้าก็แปลงกายได้เช่นกัน
ของวิเศษ จริงเหร
จริงเหรอพระเจ้าพี่
เอาตัวนี้เลย
จัดเตรียมแผนการ ที่วางไว้ หลานอย่าเศร้าใจ เอ่ยไปด้วยกัน
หม่อมฉันอยาก
รับรองว่าคราวนี้เจ้าจะมีพละกำลังเกิดขึ้น
เหมือนมันน่ะ
เดี๋ ยวให้ลุงช่วย
จริงนะเพคะ
ลุงก็มีพวก
เอาอย่าได้ลดได้ละ หาพระอาจารย์ไปขอสิ่งสำคัญ เอ่ย มาให้เจ้า
ไปดีกว่า
ไป ไม่ต้องห่วงลูกเรามีชัยชนะแน่